หมุนหมุนหมุน
คุณนี่มันเป็นคน
โคตรอึ้งเลยนะโคตรอึ้งเลยผมนี่อึ้งเลย
อองอาอีอาโอเออาอี
อึ้งอ่างเลยอ่ะ กระโดดแล้วอึ้งเลย
อองอาอีอาโอเออาอ
เอาแล้วนะแต่ว่ามันไม่พอจริงๆอ่ะ
ี มันไม่พอจริงๆอ่ะ
ไม่พอไม่พอ
ไม่พอไม่พอ
โอ้ตาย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 เอ้ยเกือบแล้ว
ตาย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  เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
เฮ้ยปลาแต่ละตัวจ้องจะโดดล่องผมเนี่ยจะล่อผมอยู่แล้วใครก็ได้ช่วยผมที
ใครตีวะเมื่อกี้
ไม่สอกก็ไปนู่นแล้วว่ะ
ครับอยู่ตีวะ
เออ
เฮ้ยคุณ
สำรวจดิมันทำอะไรบ้างมอน
แมงมุมตีผม
เฮ้ยอยากดูแมงมุม
แมงมุมเอ้ยเอ้ยมันเล่นตูดเอ้ย
ผมไม่รู้แน่ๆมันคือแมงมุมแบบไหนเพราะแมงมุมไม่เกิดหัวช้าๆหรอกนะ
เอ้ย
คุณจะไหนอ่ะ
อยู่หลังบ้าน
ว่าแล้วทำไมผมถึงรู้ว่ามันเป็นมุมแบบแปลกเหรอ เพราะว่าแมงมุมไม่เกิดหัวช้าๆเท่านั้นนะ
มันไล่ตูดผม
ไหนไหนไหนปีเตอร์
มันจะกัด มันจะกัดปีเตอร์แมงสาบอีกโง่
ก็ปีเตอร์ไง
โอ้ยเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าสไปเดอร์แมน
ก็ชื่อปีเตอร์ไงเขาชื่อ
ปีเตอร์มันไม่ใช่
มานี่พามันเข้าไปในนู่นเข้าว่าเข้าบ้าน
ก็บาดไรแล้วมันจะกัดตูดผม
อยากเลี้ยงมัน
เอ้ยอะไรไม่เชื่อ
ไม่เชื่อก็ไม่มี
เชื่อก็ไม่ยอมเอาอ่ะ
ไม่รู้มันอยู่ไหนอ่ะ
มาดูบ้านบ้านไม่
แล้วคุณเอาไว้ไหนโอ้
ไปไหนแล้วเนี่ยอุ้ย
โหนั่นแหละ
เอ๊ะ ตายหรือไม่
แล้วก็หนีนะ
นั่นตามใครแล้ว
ตามคุณนะเร็วๆเข้าน้องโดโด้น้องโดโด้เลย เขาพาพะโลอ่ะ
มันจะกัดพะโล้ไหมน่ะ
ไม่กัดไม่กัดเข้าไป เข้าไป เออก็อยู่ได้ไปตลอดชีวิตเลย เอาหน้าเราส่งข้อเอง
เดี๋ยวมันกัดดากโดโด้นะ
ไม่กัดหรอกมันก็ยังมันกัดอ่ะเอ้ยมันกินเนื้อไหมอ่ะ
หรือดากโดโด้หลุด
มันกินอะไรอะมุมอ่ะ
กินมันกินอะไรมันก็กินแมลงสิมันก็จับ
แมงมุมมันกินอะไรเหรอมันแรงคุณอ่ะ
ถ้าในชีวิต
แมงมุมเขาอยู่หลังคามันกินแมลงเหรอ
ถ้าในชีวิ ตจริงมันกินแมลง
มันกินเนื้อ
มันกินแมลงถ้าในชีวิต
แมลงมีเนื้อไหม
ก็มันทำกับดักอ่ะไม่เห็นยายมันบ้างไหมฮะ
บางตัวมันก็กินตัวใหญ่ๆ
บางตัวมันก็กินเนื้อนั่นไหนเรา
อะไรอ่ะไม่คิดคนไหม
อะไรเนาะ
น่าตกปลาโคตรเลยว่ะ นั่นที่นี่น่าตกปลาจริงแล้วข้าวไปตกแล้วเอาไปขายราคาดีเลยนะแต่ละตัว ล้านแน่ๆว่าเกินล้านเลยอ่ะแล้วผมกินว่าจะมืดไหม
เป็นล้านเลยเหรอ
เป็นล้านเลยพี่มองเลยว่ารวย
รวยเลยอ่ะน้อง
แมงมุมกินเนื้อไหนอ่ะ มันกินอะไร
มันกินช้างมั้ง
กินช้างก็บอกมาเลยผมจะได้ให้อาหารมันถูกอยากเห็นตัวมันเบิ่มเบิ่มอ่ะ
เห็นหน้าพี่ตลกกันเนาะ
ดอกนี้พี่มันงั้นผมไม่กลัวหรอกปกติผมเป็นคนกลัวมุมนะ
อะไรนะ
อันนี้มันกระจิ๋วเดียวเองอ่ะ
อย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยมันกินเนื้อไก่
อ๋อไก่เหรอเดี๋ยวนะโดโดมันเป็นไก่
เดี๋ยวเวลาละ เฮ้ยมันเป็นไก่ตรงไหนมันเป็นนก
มันสายพันธุ์เดียวกันนั่นแหละ
มันจะอาจจะเหมือนไก่ก็ได้เหรอ
ที่มันหน้าตา ไอ้ยอย่านะพะโล้ลูกแม่
นี่เนื้อมันกินมันดู
พะโล้ เดี๋ยวพะโล้มันก็กัดเดี๋ยว คาปิบาร่า
ออกไปผมจะให้อาหารมัน
เดี๋ยว คาปิบาร่าลูกไม่รู้ไปอยู่ในนั้นแล้ววะลูก
คาปิล่า อ๋อ ผมลืมได้ไง
ลืมลูกตัวเองเหรอนั่งอยู่ในกล้องไป
เฮ้ยผมให้อาหารมันไม่ได้อ่ะ
ก็ให้มันไปเข้าในกรงละ
แมงมุมไม่กินไก่แล้วอ่ะ
มันไปอยู่บน
เฮ้ยนี่เองโตเต็มที่แล้วเหรอเอากินเนื้อนี่ไหม มา
จริงๆเลย
โอ้ยกัดเจ็บเจ็บ แต่ละตัว
มันก็เป็นแมงมุมเหรอเดี๋ยวคุณได้กันสไปเดอร์แมนเลยยิงใหญ่เปี้ยวเปี้ยว
เออสายพันธุ์นี้จะเป็นสไปเดอร์แมนอ่ะ
เปี้ยวเปี้ยวเปี้ยว
เฮ้ยมันกินเนื้ออะไรวะทุกคนแมงมุมกินตามุมไหม
อะไรนะ
มันกินตามุมไหม
กินตาแมงมุม
ตาแมงมุมอ่ะตา แมงมุมกินทีตาละมุมระเบิดเลย
คุณ ขอไม้หน่อยไม้ที่มันเป็น
กินไหมพวกอร่อยนะ
ขอไม้หน่อย
มันจะเป็นพี่น้องเองก็ได้
ไม้เลยเด้ไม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 ้
ไม่มีอะไรไม่อยู่ตัวผมประมาณแค่30 อันเอง ไม่มีเลยจริงๆ
ขอหน่อยดิตับอันก็ต้องการ
ไม่มาทำอะไรมา
ไม้แบบไหนขอดูหน่อยไม้แบบไหน
ไม้แบบไม้จิงเกิลน่ะ
ดูดิ กิ๊กเกิลไม้เลยเหรอ
ไม่รู้แต่รู้เป็นไม้เอาเป็นว่าเป็นไม้กัน
เออเนี่ยไม้นี่แหละผมต้องการ
แล้วมาขอในป่านี้วะเนี่ยมีเป็นล้าน
เนี่ย
ผมไม่ค้าหมดแล้ว
ผมว่า ไม่ นี่เลยไม้นี้ต้องการ ขี้เกียจไปขุด
โอ้โหเราทำแค่ได้รอบนึงเองอ่ะทุกคน
กูไปทำอะไร มา